สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่นะครับของวันที่ยี่สิบ เอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะ วันอังคารนะครับวันนี้นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าบ่ โอ้ให้เจ็ดกับแปดมาเก้ากับหกโอ้มามาหัวมาท้ายเลย <laughs> ให้เจ็ดกับแปดมันมาเก้ากับหกโอ้ สุดยอดมากในการหลบเลี่ยงหลบหนีเนี่ย ให้ไม่แม่นก็ว่าเถอะประมาณนี้นะครับก็ขออภัยเถิดนะครับประมาณนี้นะครับหวยเราเป็นยังไงเนาะหลุดหลายวันแล้วหลุดหลายวันต่อๆกันแล้ววันนี้เอาใหม่นะครับสู้ๆคิดว่ามาแน่นอนจับถูกแน่นอนวันนี้นะครับอามาชมกันเลยนะว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับจดเอาเลยนะครับทำแบบใหม่นะ เดี๋ยวก็จะหาวิธีทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ ทำอะไรที่มัน สมาชิกไม่เบื่อไม่เซ็งทำแต่แบบเดิมอ่านี่นะครับ มาดูกันเลยครับอันนี้แปดเก้าศูนย์นะเน้นที่เก้ากับศูนย์นะครับ คู่กับสามสี่ห้าหกวินนะจดเอาง่ายๆเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์สามสี่ห้าหกนะครับชุดวินนะ อืมเก้าสามสามเก้าสีเหลืองนะครับเด่นนะสีเหลืองนะครับเด่น เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าแปดแปดเก้าอันนี้เผื่อเลขพี่น้องมานะ นะครับแปดเก้า ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับอันนี้นะ อ่า ถ้าจะลูดจะวิ่งก็เน้นที่เก้านะครับเก้ากับศูนย์นะลองแปดนะใครชอบชอบตัวไหนก็จัดไปก็แล้วกันนะครับลาว วี ไอ พี จะออกทุกวันนะไม่มีวันหยุดนะ ออกเวลาสามทุ่มครึ่งลาวรอบดึกนะประมาณนี้นะครับลาวรอบดึกนะครับอันนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดสติ๊กเกอร์กดอะไรส่งมาให้อาจารย์ด้วยนะมันจะได้เชื่อมต่อกันนะครับอาจารย์เวลาอาจารย์ตอบกลับมันก็จะได้รู้จักทางไปรู้จักทางมาหาสู่จะได้ไม่ต้องค้นหายากเวลาอัพคลิปลงแต่ละคลิปมันจะตรงดิ่งไปหาแต่ละคนที่กดสติ๊กเกอร์ส่งมาให้อาจารย์พูดง่ายๆว่ามันหาทางไปมาสู่กันอยู่ประมาณนี้นะครับเราจะเปิดดูหรือไม่เปิดดูก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเราไม่เปิดดูก็ได้นะครับประมาณนี้นะ จดทันอยู่นะประมาณนี้นะครับจดไม่ทันก็ดูอีกสักห้ารอบประมาณนี้ครับ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีนะครับ